ออกไปออกไป กูบอกให้ออกไป
แล้วประสบการณ์มันเป็นบ่อยไหมที่หมู่ ไม่ไม่เป็น แล้ววันนี้มันเป็นอะไร ไม่รู้ มึงผู้ชายผู้หญิงเนี่ย มึงบอกกูได้ บอกกูได้ กูไม่กลัวมึงหรอกเร็วเร็วมึงผู้ชายผู้หญิงบอกเร็วเร็ว เร็ว ไปก็ไป
พอตามไปนี้ก็ใจนี่ไม่ไปไปพอตามไปเลย นะ ไปนะไป
ไปไหมจะไปไหมเดี๋ยวทำให้เอา เอาผ้าออก แน่ใจถ้าไปก็ไปนะ ถ้าไม่ไปก็เดี๋ยวเจอกัน เอาไป ไปให้ไปไปไกลเลย ไปไป
อยาก
ไปยัง ไปก็ไปเลย ไปไปไป ไป
ไม่เอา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 ได้ไร เฮ้ยเฮ้ย
ครับเยี่ยมไป
ผีอะไรวะ
ไม่รู้เห็นมันบอกไปชักว่าวมา
ฮะ
มันบอก มันบอกไปชักว่าวมาไม่รู้ตรงไหน
นะ
ฮะ ไปไหน ไปไหน ฮะ ไปไหน ฮะ เป็นยังไง ฮะ ฟัง ฟังกู
จับหูจับหูมัน
ฟังกู ฮะ ฟังกู ฟังกู จะไปยังไง ฮะ มึงจะไปไม่ไป
ยิงยิงยิง
ยังยัง ยัง ยังนะยังนะ ฮะแข็งเหรอ มาจากไหน มึงมาจากไหน จะไปไหน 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 ไป ไปนี่ ยังยัง ไปก็ไปกลับไปเลย กลับไปเนี่ยอย่าคนอื่นคนอื่นอีกกูเอามึงอีก
ไปเดี๋ยวไป
กลับที่ไปกลับที่ไปนะเราเดี๋ยววันจันทร์วันจันทร์เดี๋ยวตั้งให้นะไข่ต้มข้าวยำ นะผมเนี่ยสิบเอกกิติเดี๋ยวผมตั้งให้นะหลังกองร้อยนะไข่ต้มข้าวยำแล้วก็ยาเส้นโอเคไหม นะ
ดีไหม
นะตอนเช้าไข่ต้มข้าวยำนะ นะ ตอนเช้านะ ถ้าโอเคถ้าตกลงก็ไปไปกลับเดี๋ยวพรุ่งนี้เออไม่เอาพี่จุดเดี๋ยวขอวันจันทร์ อ่าวันจันทร์ไข่ต้มข้าวยำนะเดี๋ยวจุดธูปบอกนะยาเส้นบุหรี่โอเคไหม
ไม่ได้
ยังยังยังจะขึ้นไหม ไปยัง ยังใช่ไหม ฮะ ฮะ เอากูเหรอ ฮะ วันจันทร์นะ วันจันทร์ต่อเช้านะต่อเช้าวันจันทร์นะ ไข่ต้มข้าวยำ ยาเส้นจุดธูปบอกให้นะ ไปจ้า ไปจ้านะ ไอ้คนโดน เออโอเคปล่อยวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ เดี๋ยวจุดธูปไข่ต้มข้าวยำ วันจันทร์นะเดี๋ยวผมตั้งให้เดี๋ยว
กินข้าวไหม
ไปไปกินข้าวอาบน้ำ
ไปกินข้าวไป
เออเดี๋ยวตั้งให้ไปเดี๋ยวตั้งให้วันจันทร์ ไข่ต้มข้าวยำ เดี๋ยวจุดธูปบอกนะอย่าเส้นนะเดี๋ยวจุดธูปบอกให้วันจันทร์นะ
จะได้จนข้าววะ ซึ่งตอนนี้จะได้ไหม ฮะ
กินข้าวไป
ไปล้างหน้าไปไม่ต้องเข้าห้องน้ำแล้ว ไปเข้าร้อยอื่นดู
ได้ไหม